เอาชามก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมพี่
โอเคครับซื้อป่ะครับเอาเลยครับ เนื้อวัวบางสะพานครับนี่วัวสดๆเลยฮะอืมแดงแจ๊ดเลย
เอาอะไรดีตัวเอง ลาบเหรอ
ชุดลาบนี่ชุดลาบต้องมีใส่ดีด้วยนะ มีขี้เพี้ยมีดีนะครับสุดยอด ต้องคนอีสานนะทำเป็นนะอร่อยมากครับ บางคนก็ คืออย่างSunitJoเนี่ยเวลาสั่งทานนะก็ทำแบบลาบคั่ว
ชุดลาบเท่าไหร่ครับผม
ลาบดิบอะลาบดิบแล้วไปคั่ว
ครึ่ง ครึ่งโลนะ
นี่คนทางอีสานป่ะครับอ๋อคนจังหวัดอะไรครับ
หนองบัวลำพูครับ
อ๋อหนองบัวลำพูทางกินเป็นแน่นอนครับถ้าหนองบัวลำพูนะทำลาบ เขาบอกเขามีดีนะขายนะครับแต่เขายกลูกนะลูกเท่าไหร่ครับพี่ไอดีนั่น
มันขีดละสี่สิบอะครับ
อ๋อขายเป็นขีดนะ ขีดละสี่สิบบาทนะครับ น่าจะน่าจะลูกใหญ่
โลให้ให้ตาจ๋ากดดิ
อืม
เลือดมีแต่เลือดอย่างเดียวเพี้ยหมดแล้วนะครับพี่
ชุดเลือด นอนเพี้ยหมดแล้ว ต้องต้องเอาแบบนู้นอะสบายนางอะไรนู้นอะแบบนู้นอะ หั่นใส่กันนะ <laughs>
ดีเราก็ไม่มี
ดีขมที่ห้างรู้สึกจะมีไหมดีเป็นขวดอะแต่มันไม่ใช่ของแท้แบบนี้
ดีเทียมครับพี่
ไอดีเทียมอะ
ดีเทียมไม่ได้เอามาขายเลย
อันนี้ก็มีเป็นลูกเอาไม่เอาอะเอาไปเก็บไว้ได้
ใส่ขวดไว้แล้ว
ใช่ใส่ขวด
อะไรนะ
ใส่กับอะไรเหล้าอ่ะ
ไม่น่าจะใช่เหล้า
ผสมทำไงถึงนี้อยู่ได้นาน
นั่นแหละผมยังคิดอยู่เนี่ย
ๆมันมี
โทรไปถามที่บ้าน
เขาเอาไปดองน้ำปลาแล้วก็ต้มมา
อ๋อใส่น้ำปลาต้มเออมันต้องมีสูตร แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ครับแต่ไว้นานๆ
นี่ก็ไม่เคยทำ
<laughs>
ครึ่งโลร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบชุดราบนะครับนี่ครับได้ไปแล้วชุดราบ สบายไปแล้วมื้อนี้นะครับ
เฮ้ยคุณเมย์เคาะพนันก็พังหมดเลยเด้หัวกล้วย ไหนอันไหนอะ อันไหนอะ
พี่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 ดีดีอยู่ไหนครับ
ดีอยู่ในถัง
อ๋อเก็บแล้วนะแหมนึกว่าจะได้ดูนะครับไม่ได้ดูครับมันจะเป็นลูกๆนะ เป็นลูกๆคล้ายๆอ่าลูกหัวใจนะครับ อ๋อนี่เพิ่งจะเชือดนะครับวันนี้ เป็นวัวบ้านนะเป็นวัวที่ว่าไม่ใช่วัวกระทิงนะเป็นวัวเล็กนะครับ เนื้อน่าทานมากนะครับ โลละร้อยยี่สิบนะครับ
สองร้อยสี่ครับผม
อ่ะเท่าไหร่ครับพี่
สองร้อยสี่
โอ้โทษทีครับสองร้อย สี่สิบนะครับเหมือนจะลดราคาให้พี่ซะแล้วนะครับ ก็ตลาดนัดบางสะพานครับ มีเนื้อวัวสดๆทุกวันครับ เอาไม่ทุกวันครับขายเฉพาะวัน นัดนัดพฤหัส พฤหัสนะ อ่านัดวันพฤหัสนะครับตรงนี้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ